กันที่หนุ่มคนนี้บ้างนะคะ ที่เราเห็นเขาในเข้าวงการจากการประกวดเวที Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนามเต๋า AF นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามักจะเห็นเขานะคะในฐานะนักแสดงมากกว่านักร้องค่ะ แสดงแบบเต็มตัวหรือเปล่า เลิกร้องเพลงไปเลยไหมคะ เพราะที่ผ่านมานะคะมีผลงานด้านการแสดงออกมามากมาย และเป็นที่รู้จักมากกว่าบทบาทนักร้องค่ะ โดยเจ้าตัวยังยืนยันนะคะว่าไม่ทิ้งงานร้องเพลงอย่างแน่นอน จะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ตนรักทั้งคู่นะคะ เราไปฟังเสียงของเต๋ากันเลยค่ะ
ด้วยที่ว่ามันได้ต่อเนื่องใช่ไหมครับก็เลยคงจะเห็นภาพบ่อยใช่ไหมครับก็ยินดีครับยินดีอยู่แล้วเพราะเราก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าสนุกกับการแสดงด้วยครับผมแล้วก็ยินดีที่ทำงานในด้านนี้ครับผม ก็อยากพัฒนาฝีมือตัวเองครับให้เก่งขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนยอมรับมากขึ้นครับผม ไม่ทิ้งแน่นอนครับเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมี ซิงเกิลใหม่ออกมาในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ส่วนคอนเสิร์ตก็ถัดไปอีกเดือนหนึ่งวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับก็จะมีคอนเสิร์ตกับคชาเพื่อนผมเองครับผม